สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิว เป็นบลูทูธนะครับ เป็น บลูทูธ External นะครับ เอาไว้ใช้กับรถหรือว่า ลำโพงต่างๆนะครับ ไอตัวนี้ผมสั่งจากอินเทอร์เน็ตมาก็ 200 บาทนะครับ รวมค่าขนส่งนะครับ อันนี้จะ ในกล่องนะครับ อันนี้จะไม่ใช่ USB นะครับ มันจะเป็น External Bluetooth นะครับ มันจะมี อย่างรุ่นนี้ที่ผมสั่งมามีถ่านในตัวนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ มีไมค์ เอาไว้ทำใช้เป็น hands-free ได้นะครับ กับรถนะครับ แล้วก็จะในกล่องก็จะมีบลูทูธมาให้ 1 ตัวนะครับ มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จใช้กับ ไว้ชาร์จแบตนะครับ แต่เราอะแดปเตอร์ต้องหาเองนะครับ ไอตัว ชาร์จนะครับ แต่มีสายมาให้ แล้วก็มีแจ็ค ให้ 1 ตัวนะครับ ผมลองใช้ดูก็ เสียงดีใช้ได้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง กับ front รถยนต์นะครับ พอดีของผมไม่มีบลูทูธตัวของผมนะครับ เราจะมาลองกัน เดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อน ของผมก็ใช้เป็นโหมด AUX นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ขอเสียบแจ็คก่อน พอดีมันจะสั่นหน่อยนะเพราะว่าถ่ายคนเดียว ก็เสียบเข้าไปของผมเป็น AUX นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ กดปุ่มเปิด มันจะกดค้างไว้ประมาณ 3 วิติดแล้ว
Power on.
นะฮะจะมีเสียงตอนนี้เดี๋ยวผมเชื่อมต่อกับแท็บ เล็ต
Ready to pair.
นะครับ รอแป๊บนึงกำลังจับคู่กันอยู่นะครับ
Phone connected.
นะฮะ connect ได้แล้ว ไอ้ตัวนี้ก็คือมันสามารถชาร์จไปด้วย แล้วก็ เปิดใช้งานไปด้วยพร้อมกันได้นะครับ แต่ที่อ่านจากสเปคดูก็คือว่าถ้า เราใช้แบตในตัวของตัวบลูทูธนี้เขาบอกว่าได้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงอะครับ อันนี้ก็มันสามารถเสียบเป็นสายอย่างผมก็จะชาร์จ กับ USB นี่นะครับ คือผมว่าแบบมีแบตก็ดีครับ มันใช้ได้หลากหลาย เราจะเอาไปใช้กับลำโพงเล็กๆลำโพงคอมก็ได้เหมือนกันนะครับ ที่ไม่มีบลูทูธ นะฮะถ้ามันชาร์จมันก็ไฟแดงขึ้นนะครับ ลอง test เสียงกันดูนะครับ ก็สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากแท็บเล็ตของเราได้จากโทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับ ช้านิดหนึ่งพอดี Wi-Fi มาไม่ค่อยถึงตรง ที่รถจอด เนี่ยก็ เพิ่มลดเสียงได้เลยนะครับ ก็คุณภาพเสียงก็ ว่าใช้ได้นะครับ ไม่ drop เหมือนเราต่อสาย AUX เวลาเรา ต่อกับแท็บเล็ตเนี่ยครับหรือมือถือเนี่ยเพื่อจะฟังในรถเนี่ยเราใช้สายต่อนะครับ มันคือถ้าเป็นโทรศัพท์ ต่อเข้าไปเนี่ยเสียงมันจะ drop ลงหน่อยมันจะเบาเราต้องเพิ่ม volume ขึ้นเยอะแต่พอผมลองใช้กับตัวเนี้ยคือเสียงจะพอๆกับเราเปิดจาก USB กับ CD นะครับ โอเคครับก็ ใครอยาก หามาใช้นะครับก็ลอง search ในเน็ตดูนะครับอันนี้ผมไม่ได้ขายนะครับแค่มารีวิวให้ดู นะครับสั่งในเน็ตก็ประมาณ200รวมค่าส่งนะครับแต่ผมเห็นตามร้านข้างนอกก็เห็นขายอยู่200กว่าบาท300อะครับ ใครสะดวกทางไหนก็ หามาใช้ได้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ